สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องหนอนผีเสื้อ ชาแนล นะคะ วันนี้เราก็มีคุณแม่มากินด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะคะ นี้เราก็จะมากินข้าวมันไก่ทอดชามยักษ์ทำเองนะคะ แม่เราเป็นคนทำ
นะคะ
ชามใหญ่เลยค่ะ
สองคนแม่ลูกมาดูค่ะว่าจะกินหมดหรือเปล่า วันนี้สลับตำแหน่งกันนั่งนะคะ วันนี้สลับตำแหน่ง ขอน้ำจิ้มหน่อย ติ๊ดติ๊ด โอเค น้ำจิ้มก็ทำเองนะคะ
น้ำจิ้มก็ทำเองนะคะ
สูตรเราเองน้ำจิ้มนี่ ทำครั้งที่แล้วติดใจนะคะทำใหม่อีกรอบเว้ย กระเด็นไก่บตาย ขนาดเป็นฝั่งแล้วก็ยังเคี่ยงเคียงนะเนี่ยเคี่ยงนะเธอ ฉันเคี่ยงเธอนะ มันเคี่ยงกันนะลูกค่ะ คำใหญ่ๆเลยนะคะ อืม
อร่อย
อืม น้ำจิ้มเผ็ดปะ
อืม กินแบบไม่ห่วงสวยค่ะ
ไม่ต้องใส่พริกอีกนิดนึง ไม่หมายถึง ใส่พริกขี้หนูเป็นเม็ดๆอ่ะ
อือหือ
ไม่ต้องเพิ่มแบบนั้น
เป็นกับพี่อะไรนะ
เดี๋ยวหรอ
อืม
ยังไม่รู้รสชาติเลย
แม่เป็นโควิดแล้วนะ
<laughs> ไม่น่าจะใช่ มันได้กลิ่นอยู่ว่าหอมว่าเหม็นว่าไหม้หรือไหม้อะไรไหม้หรือเปล่า อันที่สองนะคะ ซัดเลยดูพี่ อืม อืม
ยอด เอาพริกเม็ดไหม
ยังไงจะกินหมดในชามนี้
อืม
เออเอาชิ้นมันด้วย
แม่เรากินเป็นเม็ดแล้วก็จะกินแต่น้ำนะ
ขอกินข้าวก่อนนะเอากินน้ำแป๊บนึง
ครับ
ข้าวติดคอ ปกติต้องกินน้ำก่อนข้าวเนี่ย วันนี้ไม่ได้วันนี้กิน ชิ้นไหนดีนะกรอบๆอร่อยอร่อยอร่อยทุกชิ้นนะคะ เปล่าค่ะไม่ได้ล้อเล่นค่ะลูก รอชนอยู่
อืมตักน้ำจิ้มนะคะ
รอชนอยู่นะเนี่ย
<laughs>
วันนี้ตื่นขึ้นมาเราก็กินกันเลยค่ะนะคะ
นี่จ้า
โอ้ไม่หล่น ไม่เป็นไรเอาไปใหม่ อืมน้ำจิ้มอร่อยอ่ะ ใครทำเนี่ยโอ้ยอยากจะคุยเลย เบาแล้วเบาเบาเบา ตอนเช้าทำไม่ค่อยเยอะ ประมาณนี้โอเคแล้วเนี่ย ชิ้นไหนดี
อืม
อ่ะชิ้นที่กรอบที่สุดอ่ะ ชิ้นใหญ่ติดพอชิ้นเล็กๆพอ แป๊บ ที่
ส่งให้ลูกทำอะไรกันก็ไม่รู้ อืม
น้ำจิ้มพอดีนะไม่เค็มเกินไปใช่ไหม
อืม
ก็ต้องพอดีแหละทำเองอ่ะเออ ใครจะกล้าว่าของตัวเองไม่อร่อยเนาะ ทำเองอะไรจืดๆอะตะ อะตะอะตะ อะตะแปลว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ภาษาอะไรอะตะ
ญี่ปุ่นอ่ะ
ไม่ใช่อะ
ภาษามัว
ญี่ปุ่นเรียกอะไรนะอันเนี้ย เหมือนกัน
อืม
โตริคาราเงะไก่ทอด ญี่ปุ่น โตริคาราอาเงะ ไก่ญี่ปุ่นนะคะโตริคาราเงะ
คำศัพท์วันละคำ
ข้าวก็โกหัง โกหัง โตริคาราเงะ
ชิ้นใหญ่ๆเลย
ไก่ทอดไก่ทอดญี่ปุ่นอ่ะถ้าเป็นทอดธรรมดา ไม่ใช่ชุบเกล็ดขนมปังอะไรเงี้ยนะ เราจะเรียกคาราอาเงะ แต่ถ้าเป็นชุบเกล็ดขนมปังเอาไว้ละจะเป็น chicken fry เหมือนกันกับภาษาอังกฤษเลย chicken fry
ไก่ทอด chicken ไก่
chicken fry เหมือนกัน แต่ญี่ปุ่นไก่ทอดเขาก็ เขาจะกินกับมะนาว มะนาวบีบโรย ใส่ก็จะเปรี้ยวๆเค็มๆ
คำคนละรุ่นเลยนะ แม่กับลูก
ใหญ่ไปไหมลูก
คนละไซส์จ้า
อ่ะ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  ว้า มืดโลกหิว เนี่ย ข้าวมันไก่ภาษาญี่ปุ่นเรียกแล้วคิดก่อนจำไม่ได้ละ ลืมละส่งครูคืนมาละ
เผ็ดไหมแม่
เบาพอแล้ว ไม่ตรงนี้ข้างล่างไม่ต้องขึ้นไปข้างบน เอาแบบจุกๆเลยนะคะแน่นๆเลยค่ะตอนเช้าอัดอัดเข้าไปเยอะๆ
แม่กินแบบผู้ดีลูกกินแบบอื้อหือ
ไปดูไหนแล้วเข้าปากเกลือเคี้ยวกลืน
มูมามาก
ติดคอตาย ช้อนหล่น ติดคอจริง ของแม่นี่ไง
อืม
คิดว่าหมดไหม
ไม่หมด
คิดว่าหมดไหม
ไม่หมด
สองคนเนี่ย
อืม
หมดไหม ดูนะคะ
<laughs>
ยังเหลืออีกเยอะ ยังไม่ถึงครึ่งเลยสองคนแม่ลูก ใหญ่ไม่ใหญ่ ข้าวหม้อหนึ่งเนี่ย แม่ไม่ไอ้ตักมาไม่บอกว่าเอาตรงนี้
อะไร
เออ เอาตรงนี้เอาตรงนี้ไม่บอกตักมาตรงนี้
เริ่มเถียงกันแล้วเริ่มอิ่มแล้ว
เริ่มเกี่ยงกันแล้วนะคะเริ่มเกี่ยงกันแล้ว ไก่ทอดกรอบๆนะคะทอดเอง อืม อืม ขนาดไก่เปล่าๆยังอร่อยเลย สุดยอด สุดยอดเลย แม่ทำคำใหญ่ๆอย่างนั้นไม่เป็นแบบเออกินไก่ก่อนแล้วกินข้าวตามอะไรเงี้ยได้ อืม กินพร้อมกันแล้ว
ลูก กินพร้อมกัน
เติมแก้ม
ไม่มี อืม
คำใหญ่เวอร์ ใหญ่จริงนะคะ แม่เป็นนักเล่นกล้ามหรือเปล่า กล้ามใหญ่ ไก่ทอดเราเหลือเยอะลูก เราไม่เอาใส่มาเฉยๆนะคะ เราก็กินไม่หมดนะคะอ่ะ เยอะไก่ทอดยังมีในสต็อกอีกเยอะเป็นกิโล ทอดสองกิโลทอด แม่นั่งดูลูกแล้วอะตอนเนี้ย ถ้ากินคำใหญ่ขนาดนี้แม่กินสามคำอิ่มเลยนะลูก อิ่มเลยสามคำอะใหญ่ๆเงี้ยอย่าหัวเราะลูก มันจะออกจมูกเด้อ ออกดังเลยอีแม่ สองเริ่มดูเถอะมั้ง แต่มีคนอยากนำ ไม่ได้ค่ะเพื่ออยากนำ เราเริ่มจะอิ่มกันแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
สำหรับวันนี้เราก็พอแค่นี้กันนะคะแม่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง
หนอนผีเสื้อด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ